ไง ฉันชื่อมิล่า และนี่คือสัตว์วิเศษของฉันมอร์เฟิลเขาสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้
ไม่นะ อย่าเอาหมวกแสนสวยของฉันไป
คุณเทศมนตรีเกิดอะไรขึ้นคะ
โอ้มิล่า มันแย่มากเลย ฉันเดินชมเมืองที่แสนงดงามของเราอยู่ดีๆ คิดถึงงานเทศมนตรีอยู่ดีๆ ก็มีคนขับรถผ่านมาฉกหมวกของฉันไปเฉยเลย
ไม่ต้องห่วงค่ะคุณเทศมนตรี เราจะจัดการเองค่ะ มอร์เฟิลแปลงร่างเป็นสุนัขค้นหาสิ
เธอหยุดอยู่ตรงนั้นแหละ ฉันเห็นคนที่ขโมยหมวกไป เป็นเธอนั่นแหละ
ฮะ มอร์โฟเหรอ
หยุดก่อนเลย ที่นี่มีเรื่องอะไรกันเหรอ
อยู่นี่นี่เอง เจ้าหัวขโมย เอาหมาของฉันคืนมานะ
คุณจะบอกว่ามอร์เฟิลขโมยของจากคุณเหรอครับ
มอร์เฟิลไม่มีวันทำเรื่องแบบนั้นหรอก
มันทำได้สิ ฉันเพิ่งซื้อเค้กวันเกิดมา แต่มอร์เฟิลขับรถมาฉกเค้กออกไปจากมือของฉันเลย
พวกคุณมั่นใจนะว่าเป็นมอร์เฟิลจริงๆนะ
มั่นใจ
มั่นใจ
จริงเหรอเนี่ย มอร์เฟิลเป็นอาชญากรไม่ใช่ในเมืองของฉัน ฉันคงต้องพาเธอไปที่สถานีตำรวจแล้วล่ะมอร์เฟิล
ไม่นะ
ไม่นะ อย่าเลยค่ะ เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
มิลา
ดูเหมือนจะไปกันแล้ว นายออกมาได้แล้วยอน มีแต่คนคิดว่ามอร์เฟิลเป็นคนขโมยของ <laughs> นี่คือแผนที่เยี่ยมที่สุดของเรา
ใช่แล้วไปขโมยของกันต่อดีกว่า
มอร์เฟลไม่ได้ขโมยนะ
ไม่ต้องห่วงนะมอร์เฟิลฉันจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเธอเอง
หยุดนะ เอาแอปเปิลของฉันคืนมานะ
พวกจอมโจรเป็นคนขโมยของเองหรอกเหรอ
ไม่อยากจะเชื่อเลย มอร์เฟิลเอาแอปเปิลของฉันไปหมดเลย
ไม่ต้องห่วงนะครับ เราจับตัวมอร์เฟิลไว้ได้แล้ว
แต่ว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้นะครับ
ไม่อยากจะโม้แต่ว่าผมทำหน้าที่ได้ดีมากเลยครับ
มอร์เฟิลไม่ได้ทำนะคะ เป็นพวกจอมโจรต่างหาก หนูเห็นด้วยตาของหนูเองเลย
ไม่เอาน่ามิล่า เธอจะโทษทุกอย่างไปให้พวกจอมโจรก็ไม่ได้นะแบบนั้นน่ะ เราไว้เจอกันนะ
โอ๊ย มอร์เฟิลฉันรู้แล้วว่าใครคือคนร้าย พวกจอมโจรเป็นคนขโมยไป แต่ไม่มีใครอยากจะเชื่อฉันเลย
มิล่าจะไปจับจอมโจรเหรอ
แต่ฉันทำไม่ได้ถ้าไม่มีเธอนะมอร์เฟิล
มอร์เฟิลไปจับไม่ได้ มอร์เฟิลติดคุก
แต่ว่าฉันนึกอะไรออกแล้ว เธอยังได้ยินฉันอยู่ไหมมอร์เฟิล
ได้ยิน มอร์เฟิลอยู่นี่ จะไปไหน จะไปไหนเหรอ
เอาเครื่องมือของฉันคืนมานะมอร์เฟิล
ดูท่าจะมีเรื่องกันลงข้างล่างนะมอร์เฟิล ไม่ต้องห่วงช่างโจ เราจัดการเอง
เอออะไรกันเนี่ยมอร์เฟิลอีกตัวงั้นเหรอ
เร็วกว่านี้มอร์เฟิลเราจะไล่ตามเขาทันแล้ว
เธอมาเร็วเกินไปสไตล์เธอต้องตามเราทันแน่ๆเลย
เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน
ไม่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 นะ ช้าลงหน่อยมอร์เฟิล
ไม่ไปเร็วๆต่อแล้วเหรอ
มอร์เฟิลเลี้ยวแบบเร็วๆหน่อยสิ
ฮะ
เลี้ยวอีกรอบ เราทำสำเร็จแล้วมอร์เฟิลเย้
เงียบๆนะยอน
เธอออกมาจากคุกได้ยังไงกันมอร์เฟิลเธอคิดจะแอบเอาของที่ขโมยออกไปซ่อนใช่ไหม
นั่นไม่ใช่มอร์เฟิลนะมันคือพวกจอมโจรต่างหาก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ นี่มันไม่ใช่มอร์เฟิล
ซึ่งหนูก็บอกไปแล้วตั้งแต่ทีแรกไงคะ
ก็ได้ก็ได้คุณจับเราได้แล้ว
โอ้โอ้ ฉันคงจะทำพลาดไปแล้วสินะเนี่ย ฉันขอโทษที่สงสัยในตัวเธอนะมอร์เฟิล เธอต้องไม่ใช่อาชญากรอยู่แล้วและในฐานะที่ทำหน้าที่ตำรวจได้ดีเยี่ยมฉันจะให้พวกเธอสองคนเป็นตำรวจกิตติมศักดิ์ เลียนแบบมอร์เฟิลก็สนุกอยู่นะว่าไหมสไตล์
สนุกจริงแหละ แปลงร่างเป็นเครื่องบินสิยอน
ไม่ นายแปลงร่างเป็นรถสิสไตล์
<laughs>
<laughs>